สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนานาที่เก่าเวลาเดิมที่ Best Service โชว์รูมรถยนต์มือสองสภาพป้ายแดงคัดเกรดพรีเมียม ตั้งอยู่บนถนน Srinakarin ปากซอยศรีนครินทร์ 48 ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ซื้อแล้วจบงบไม่บานปลายค่ะ วันนี้นานาจะพามาแนะนำรถยนต์ SUV อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Nissan Terra 2.3 VL รุ่นท็อปสุด ปี 2019 สีดำคันนี้เรามาเริ่มชมตั้งแต่ด้านหน้ากัน กระจังด้านหน้าเป็นแบบ V-Motion ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์โลโก้นิสสัน ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของล้อแม็กอลลอยลาย two-tone ดำเงา ยางขอบ 18 กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว และกล้อง Around View 360 องศาค่ะ มือจับเป็นสีโครเมียมพร้อมระบบการเปิดปิดแบบ Smart Entry ด้านท้ายมาพร้อมกับพาสเตอร์ 4 จุดไฟท้ายเป็น LED สัญลักษณ์ Nissan Terra เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหลังห้องผู้โดยสารกันค่ะ ภายในด้านหลังห้องผู้โดยสารเบาะ 3 แถวเป็นเบาะหนัง แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน จอกลาง Entertainment เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ภายในเป็นระบบ central lock ทั้งคัน พวงมาลัยแบบ multifunction สองข้าง
โปรดขับไปยังเส้นทางที่ไฮไลท์
มาพร้อมกับ Cruise Control เลขไมล์แท้แค่ 39,000 กิโล หน้าจอเครื่องเล่นเป็นระบบ touch screen รองรับฟังก์ชัน FM AM สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB และ Navigator มาพร้อมกับกล้อง Around View 360 องศา เกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน 3 แถวสามารถนั่งได้ถึง 7 ท่านค่ะ วันนี้นานาจะให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Nissan Terra 2.3 VL รุ่นท็อปสุดปี 19 คันนี้ค่ะ ปกติป้ายแดงขายอยู่ที่ 1,439,000 บาท หน้าร้านขายอยู่ที่ 959,000 สำหรับวิดีโอนี้ลดไปเลยทันทีเหลือเพียงแค่ 859,000 บาท เครดิตดีออกรถ 9,000 ผ่อนต่อเดือนแค่ 15,000 บาท ถ้าชอบสนใจ capture ทักแชท add ไลน์ @bestservice หรือโทรหานานาได้ที่เบอร์ 088 333 8448 088 333 8448 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นพิเศษจาก Best Service คิดจะซื้อรถมือสอง อย่าลืมคิดถึงเรา Best Service พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ